สวัสดีครับทุกท่านมาดูการตั้งระยะเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของรถนาวาร่านะครับ รถคันนี้ก็อยู่ที่ระยะที่10,000นะครับ 10,000 กิโลเมตรนะฮะก็เสียบกุญแจนะครับแล้วก็กดไปที่ on นะครับ พอกดไปที่ on นะก็จะให้พึ่งไฟมันขึ้นนะไฟ น้ำมันไฟอะไรขึ้นนะเรารีบกดเลยนะฮะ on แล้วฮะ on แล้วฮะกดนะฮะ นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ 2,000 เราได้ระยะถ้าหมื่นแล้วก็ 10,000 เราก็ค่อยหยุด แล้วเราก็กดสตาร์ทนะฮะก็เป็นการเสร็จสิ้นง่ายนิดเดียวครับโอ้โหเลยไปแล้วนะฮะเลยไปฮะแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมกดไปก่อน กดให้เลยไปก่อนเพราะมันจะตั้งจนถึงประมาณ 30,000 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นะฮะกดไปก่อน ตอนนี้ 20,000 นะฮะ 26,000 27,000 นะฮะ ว่าเราจะเอาระยะที่เท่าไหร่ใช่ฮะ 30,000 แล้วขึ้นมาใหม่ นี่เราจะไปที่ระยะหมื่นมันขึ้นทีละ500นะฮะ500นะฮะนะฮะปุ๊บปุ๊บ10,000นะฮะหยุดแล้วก็ สตาร์ทปกตินะฮะ นี่ฮะ ดูนะครับ เสร็จแล้วฮะ รูปกุญแจหายละรูปกุญแจให้ไปเช็คระยะหายละอันนี้ก็ตั้งไว้ที่หมื่นกิโลเมตรพอถึง 10,000 กิโลเมตรก็ ถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกที ก็จะมีการเตือนมีรูปกุญแจขึ้นโอเคนะครับง่ายนิดเดียวครับขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ